แยกอโศกนะครับตอนนี้ณเวลานี้เลย ไม่ควรเข้ามาอย่างยิ่ง นะครับตอนนี้เราจะไปหา ลูกค้านะครับแต่ต้อง ไม่ได้ไกลมากนะครับไม่ได้ไกลมากประมาณสักสามกิโลนะใช้เวลาประมาณเกือบสี่สิบนาทีนะครับ โอ้พระเจ้า แยกอโศก นะเห็นป้ายไหมแยกอโศกเนี่ย แยกอโศกอโศกอโศก พลาดแล้วไม่น่ารับเลยไม่น่ารับเลยงานนี้ ไปได้ดีที่สุดคือมอเตอร์ไซค์ จะบีบทำไมกันวะ บีบก็ไปไม่ได้อยู่ดีแหละ เอาละได้เวลาแล้ว ขยับแล้วขยับแล้ว อืม แยกอโศกนะ แหม เนี่ย โอ้เชียว